อ่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมเรื่องทางเพจอะ เรื่องทางเพจใช่ไหมก็คือที่ไปอ่านมาใช่ไหมครับก็คือ เอาง่ายๆว่า ถูกระงับ7วันถูกต้องใช่ไหมครับเดี๋ยวอธิบายก่อน เพจ Familie นะครับเพจ Familie นะครับ สรุปเดี๋ยวสรุปให้ฟัง เดี๋ยวสรุปมาสรุปจะได้หายข้องใจ เปิดก่อน อันนี้เนาะหมายถึงอันนี้เนาะ นี่ไงข่าวสำคัญนับตั้งแต่การโพสต์นี้ขอประกาศถึงการระงับบัญชีของแจ็คกี้สตรีมเมอร์ที่เป็นกระแสใน ขนาดปัจจุบันนี้ทางเราเซิร์ฟเวอร์และผู้ใหญ่หลายท่านได้พยายามติดต่อเขาเกี่ยวกับดราม่าแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ทำให้ผลกระทบขยายขึ้นไปวงกว้าง ทางเซิร์ฟเรายินดีจากการสนับสนุนเรื่องนี้เนื่องจากเห็นว่าแจ็คกี้ไม่ได้ทำไม่เหมาะสมผมอาจจะอ่านมั่วๆผิดๆหน่อยนะครับดังนั้นเราจึงต้องขอให้เขาออกมายอมรับหรือขอโทษเกี่ยวกับการบริษัทอื่นการด่าบริษัทอื่นและเป็นบริษัทที่ทางเซิร์ฟเวอร์เป็นสปอนเซอร์ อยู่ภายในเซิร์ฟเวอร์ของเรา นะครับก็คือ7วันเนี่ย ถ้าแจ็คกี้ไม่ออกมา คุยกับเขานะต้องพูดเลยว่าต้อง ขอไปคุยกับเขาต้องเคลียร์ให้จบ ต้องเคลียร์ให้จบนะครับคือต้องเคลียร์เข้าใจคำว่าเคลียร์ไหมภายใน7วัน ถ้าไม่เคลียร์ นะวะ ถ้าไม่เคลียร์ ถูกระงับบัญชีถาวรครับ ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ <coughs> ง่ายคือแบน7วัน ไม่คือโดนแบน7วันเนี่ยคือต้องคิดทบทวนกับตัวเองแล้วเราถ้าเราอยากจบหรือว่าผมมองว่าหลายๆคนน่าจะให้โอกาสอยู่แล้วแต่ทางนั้นผมไม่รู้ว่าทางนั้นเขาต้องการแบบไหนแต่เราต้องเคลียร์กัน ให้มันจบอะ เรื่องจริงๆมันต้องเคลียร์ตั้งแต่จริงๆมันควรเคลียร์ตั้งแต่เกิดขึ้นหลังจากนั้นวัน2วันแล้วมันควรได้เคลียร์กันแล้วเอาจริงๆนะ ในตัวผมถ้าเป็นผมอะ ตัวผมเองอะผมรีบเคลียร์ให้จบไวที่สุด แล้วก็ มีอยู่เรื่องนึงที่จะพูดว่ามันมาขนาดนี้แล้ว จริงๆแล้วอ่ะ ผมมารักน้องเหมือนเดิมนะผมรักน้องผมรักน้องมาก ผมรักน้องนะ แต่ประเด็นเลยคือ ผมเป็นพี่ใหญ่ แล้วผมก็อยู่กับน้องมาตลอดอันเนี้ยผมก็ผิดด้วยที่ปล่อยน้องไม่เตือนน้องหรือว่าอะไรอันนี้ยอมรับในสิ่งที่แบบนี้นะดูแลไม่ดี นะครับแต่ประเด็นเลยคือ ผมคิดมาหลายวันแล้วว่า ถ้าวันหนึ่ง ผมน้องทำผิดหรือว่าอะไรต่างๆนานาเงี้ยแล้วผมเตือนน้อง แนะนำน้องไป แล้วน้องไม่ฟังอะไรเลยอย่างเงี้ย เราจะอยู่ด้วยกันได้ไหม นึกภาพออกไหมครับ นึกภาพออกไหม เข้าใจปะ น้องผิดผมต้องเตือนแต่ถ้าน้องไม่ฟังล่ะ
อาชีพเดียวกันวงการเดียวกันเอาให้จบจบไปจะได้เดินหน้าต่อไป
ตอนนี้ก็ต้องนั่งคิดกับตัวเองครับว่า จะแบบไหน ผมว่าหลายๆคน ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสได้เสมออยู่แล้วครับผมมองว่านะคนเราแม่งไม่ได้ดี 100% เสมอไปส่วนตัวผมเนี่ยก็โดนมาแล้วไง ดอกใหญ่ด้วย ก็ ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเองครับอย่าง เมียผมเนี่ย หรือว่าอะไรมันก็ยังไม่ได้จบดีนะก็บอกไว้ก่อนผมก็ต้องซื้อความเชื่อใจของเมียผมกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม ผมก็มีเรื่องของผมอยู่เหมือนกันอันนี้นะพูดตรงๆนะครับไม่อ้อม แล้วผมก็ได้รับโอกาสตรงนี้มาแล้ว
ทุกคนควรได้รับโอกาสมันอยู่ที่น้องจะปรับตัวไหม
ลุงเองก็แย่บอกเลย ลุงเองก็ล่อแร่เหมือนกันตอนนี้ แต่ให้เราทำผิดขนาดไหนอ่ะ ต้องไงก็ต้องออกมาคุยหรือว่ามาเคลียร์กันอธิบายว่าเรื่องเราอาจจะเข้าใจผิดกันนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปครับ
รีบิดศาลตัดสินลดโทษให้กึ่งนึงครับ สารภาพยอมรับผิด
<laughs> แต่นั่นแหละอย่างที่บอกครับว่าสมมติเราได้โอกาสมาแล้วหนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งครั้งเนี้ยถ้าเราทำเหี้ยอย่างเงี้ยมันไม่ควรแล้วครับ ตอนนี้มันบานปลายแล้วตอนนี้มันบานปลายแล้วครับนั่นแหละจริงๆอ่ะ คือสิ่งที่ผมรับรู้มานะกับบทเรียนที่ผ่านมาที่เกิดขึ้น
ถูกแล้วลุงทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างน้อยก็มีความในตัวของมันว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ
ที่ เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย สิ่งแรกเลยนะรู้ป่ะที่ผมได้บทเรียนเหี้ยอะไรก็แล้วแต่ เหี้ยอะไรแล้วแต่นะต้องออกมาไวที่สุดนึกภาพไหมต้องออกมาไวที่สุดห้ามปล่อยผ่านเด็ดขาด มึงต้องออกมาไวอ่ะ คือมึงต้องไวอ่ะ ใช่เราต้องรับผิดชอบอะไรที่ผิดเราก็ต้องออกมามอบอ่ะเอาง่ายๆเลยมอบคือจบ เงียบแม่งไม่จบมอบคือจบ อย่างเดียวเลยตอนเนี้ยอะไรที่มึงผิดจริงๆขึ้นมาในชีวิตหรือว่าอะไรมอบครับ มอบอย่างเดียว มอบ ไม่ต้องเปิดซับโหมดก็ได้ไม่มีอะไรหรอกเอาจริงๆอ่ะคนมันเลิกด่าผมไปนานแล้ว ด่าก็ด่าเหอะตอนนี้แบบ ด่าทีบุหรี่ตัวทีกูก็ลืมละ
รีเบิร์ทีวีเลิฟ
ผมคืออาบมนุษย์ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย ไอ้สัตว์ กูไม่ตายเพราะพวกมึงแน่นอนแต่กูตายเพราะมะเร็ง 100% ไอ้เหี้ย จากดูดบุหรี่ไฟฟ้า20 นาทีปื๊ดเดียวอันเนี้ยทุกวิที่กูพูดออกไปอะ อย่างเงี้ย ใช่ผมเองก็ลำบากครับผมเองก็ลำบากอยู่ตอนนี้ลำบากอยู่ อ่ะแล้วก็มาละมาถึงขนาดนี้ละ เลยเนี่ยเราก็พูดมาแล้วครับ ต่อไปเรื่องไอลี่มา อยากฟังไหม